ฮันซี่ ฟลิคกับวิธีการเปลี่ยนบาร์ซ่าให้กลายเป็นยอดทีมแห่งการจับล้ำหน้า หลังจากที่ฮันซี่ ฟลิคเข้ามาบาร์ซ่าก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อย่างแรกเลยก็คือเกมรุกที่ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆครับนั่นก็คือการจับล้ำหน้าคู่แข่ง ซึ่งบาร์ซ่าชุดนี้ทำได้ดีมากๆครับ โดย สิบห้า เกมหลังสุดเนี่ยจับล้ำหน้าคู่แข่งไปมากกว่า เก้าสิบเก้า ครั้งครับ โอ้โห ถือว่าเป็นตัวเลขที่โคตรสูงเลยนะครับ และกับดักล้ำหน้านี่นะครับที่บาร์ซ่าใช้เล่นงานแนวรุกของคู่แข่งถึงกับไปไม่เป็นมานักต่อนักแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นหรือเรอัลมาดริดก็ถึงกับปวด head เลยนะครับเมื่อเจอกับดักล้ำหน้าของบาร์ซ่าเข้าไป และหลาย ๆ ทีมก็ถึงขั้นระแวงเลยเนาะหลังจากยิงประตูบาร์ซ่าได้เนี่ยไม่กล้าดีใจนะครับรอเช็คล้ำหน้าดูก่อนค่อยดีใจ เพราะว่าหลายครั้งที่ดีใจไปเนี่ยถูกลิบคืนตลอดเลยนะครับเนื่องจากล้ำหน้านั่นแหละครับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่าฮันซี่ ฟลิคใช้วิธีไหนในการเปลี่ยนให้บาร์ซ่ากลายเป็นยอดทีมแห่งการจับล้ำหน้า อย่างแรกครับให้กองหลังเนี่ยขึ้นไปสูงๆเลย ก็สืบเนื่องจากฮันซี่ ฟลิคเป็นกุนซือสายเกมรุกเนาะไหนๆก็เล่นเกมรุกแล้วนะครับก็ดันกองหลังขึ้นไปสูงๆเลยนะครับแทบจะถึงเส้นครึ่งสนามอยู่แล้วนะครับซึ่งก็แน่นอนครับการทำแบบนี้มันก็มีความเสี่ยงเนาะถ้าเกิดโดนคู่แข่งทะลุกับดักล้ำหน้ามาได้เนี่ยก็หายเลยนะครับแต่บาร์ซ่าก็แก้ปัญหานั้นด้วยการให้ทั้งกองหน้ากองกลางและก็กองหลังช่วยกันวิ่งไล่ press อย่างหนักหน่วงครับเพื่อให้คู่แข่งเนี่ยมีเวลาในการคิดที่จะแทงช่องนั้นช่องนี้เนี่ยน้อยลงนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดบาร์ซ่าแย่งบอลกลับมาได้แล้วเนี่ยพวกเขาก็สามารถแทงบอลได้เลยนะครับจากกองหลังที่ดันขึ้นมาสูงเนี่ยก็สร้างสรรค์เกมได้เลย แต่ยังไงการใช้กับดักล้ำหน้ามันก็เสี่ยงอยู่ดีครับถ้าเกิดเจอทีมที่แก้ press เก่งๆเนี่ยก็อาจจะทำให้กับดักล้ำหน้าแตกได้นะครับและถ้าเกิดขึ้นลงไม่พร้อมกันแค่นิดเดียวก็มีสิทธิ์หลุดถึงขั้นเสียประตูได้เลย เพราะฉะนั้นแน่นอนครับต้องซ้อมให้หนักและมีความเข้าใจกันสูงมากๆนะครับหากจะถอยก็ต้องถอยด้วยกัน หากจะดันขึ้นก็ต้องดันขึ้นให้พร้อมกันนะครับและจากผลงานที่ผ่านๆมาก็ต้องชมแนวรับของบาร์ซ่านะครับว่าซ้อมกันมาดีจริงๆ เหมือนแค่มองตาก็รู้ใจ แต่บางจังหวะก็ไม่มองตากันด้วยซ้ำนะครับแต่รู้ว่าต้องดันขึ้น อันนี้ก็ต้องชมจริงๆนั่นแหละครับก็ต้องชมการฝึกซ้อมของแนวรับบาร์ซ่านะครับแล้วก็ต้องชมฮันซี่ ฟลิคด้วยครับที่กล้าเสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง <laughs> ซึ่งการทำทีมเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วใช่ไหมครับยิ่งเป็นทีมใหญ่ๆอ่ะมาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดไม่มีแชมป์หรือเล่นแบบ safe safe อ่ะไม่เสี่ยงแต่เล่นน่าเบื่อก็ใช่ว่ามันจะการันตีให้คุณได้อยู่ต่อใช่ไหมไม่ถูกใจแฟนบอลก็มีสิทธิ์โดนเด้งได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นฮันซี่ ฟลิคก็อ่ะไหนๆไม่เสี่ยงก็เหมือนเสี่ยงละงั้นเสี่ยงแล้วกันและถัดมาบาร์ซ่าก็ได้อานิสงส์จากเทคโนโลยีที่เพิ่งนำมาใช้ครับบาร์ซ่าน่าจะเป็นทีมที่ใช้เทคโนโลยีการจับล้ำหน้าคุ้มที่สุดทีมหนึ่งแล้วล่ะครับเพราะถึงแม้ว่าคุณจะหลุดไปยิงเข้าโกลไปแล้ว แต่มันก็สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้เนาะซึ่งจุดนี้ทำให้บาร์ซ่ ได้ผลประโยชน์มากๆครับโดยเฉพาะในเรื่องความแม่นยำที่มันแม่นยำกว่าเมื่อก่อนอยู่แล้วครับบางลูกเนี่ยมันล้ำระดับมิลลิเมตรนะครับถ้าเกิดใช้แค่ดุลพินิจดูแบบเมื่อก่อนอ่ะผมว่ามีหลายลูกครับที่บาร์ซ่าอาจจะแบบถูกตัดสินให้เป็นประตูทั้งๆที่มันล้ำหน้าใช่ไหมแต่พอปัจจุบันมันมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับและก็ไร้ซึ่งดราม่านะครับเพราะมันชัดเจนไงตีเส้นมาให้เลยว่าล้ำเท่านี้เท่านี้จบสุดท้ายครับเราทำสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วนั่นก็คือการซ้อมให้หนักๆนัดกันให้ดีๆสุดท้ายก็ปล่อยให้เป็นโชคและดวงเป็นคนกำหนดนะครับยิ่งเราซ้อมหนักซ้อมดีมากเท่าไหร่โชคและดวงก็จะเข้าข้างเรามากเท่านั้นนะครับ <laughs> นั่นแหละครับคือวิธีการที่ฮันซี่ ฟลิคเปลี่ยนให้บาร์ซ่าเป็นยอดทีมแห่งการจับล้ำหน้านะครับแล้วทุกคนนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน